ขออนุญาตถ่ายอัดวิดีโอนะครับ
กระดาษ น้อยนะครับ
มีอะไรอย่างจะอู้กับชมรมแม่วังเจียงไฮ้ของครับ
คนละสองเพลงให้
อ่ะพี่กับอ้วนเมื่อกี้แหละ
สองเพลงก่อน บอกชื่อเลยนะครับ แล้วเราจะเรียงตามลำดับนะครับ
<laughs> เป็นได้ของครับงานวันนี้ครับ
หลังนะครับ
ม่วนครับ
หลังจาก
ยินดีขนาดที่มาป้ารุ่นพี่รุ่นน้องครับ
เรา
ครับผม
พิธีเปิดไปแล้วนะครับ
พี่อู้ให้น้อยกับอู้น้องมือน้อยกับ
ตอนนี้ เปิดโอกาสนะครับ ใครอยากจะร้องคาราโอเกะนะครับ
ปีอีทรุ่น 19ครับครับ
ขึ้นมาเลยครับ แต่ละรุ่น นักร้องนะครับหรือว่าจะเป็น
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
ครับ
ขี้เดียว
ยินดีขนาดที่ได้มาป้ารุ่นพี่รุ่นน้องครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับปี
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปีครับสวัสดีครับ
ครับ
มีอะไรอย่างจะอู้ครับชมรมแม่วังเจียงไฮ้ของครับ บรรยากาศวันนี้เป็นได้พ่องงานเป็นได้พ่องครับโดยรวมก็ได้ครับ
เอานักร้องครับ
ครับ ครับ
ดูเสียงนะครับ มาจาก
ครับลงกันพ่องก็ครับ
หลง
<laughs>
ร้องเพลงนะครับแล้วมาบอกกับดีเจ
ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ที่จะอู้ครับชมรมแม่วังเจียงไฮ้ของครับ
บริการตัวเองนะครับ
ดีใจด้วยนะครับที่จัดงานนี้
รายการอาหารนะครับมีทั้งจิ้นส้มห่อไข่นะครับ
เพื่อคือ มีความ สายสัมพันธ์กัน
ยำ
ทั้งพี่ทั้งน้องเนาะ
นะครับ มีทั้งทอด
ครับ
ท่านที่
โอเคครับครับ
ครับขอบคุณครับ
เอา แม่บ้านมาผู้ติดตามสะใภ้แม่วังนะครับหรือลูกๆหลานๆมาครับ
ปีท้องรุ่น 38นะครับ ครับขอบคุณครับ มีอะไรอย่างจะอู้กับชมรมแม่วังเจียงไฮ้ของครับทุกท่านครับ
ไปปิ้ง ได้นะครับ ที่ตรงนั้นไปกินได้ตรง
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเป็นปีแรก
หัวอาหารนะครับกระบู
ครับ
ยินดียินดี
นะครับ
ครับ
เอาบริการตัวเองนะครับวันนี้
ดีใจจ้าดีใจอยากให้จัดอีก
เรา
อยากให้จัดอีก
ฟรีสไตล์
บรรยากาศดีมากค่ะ
ครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
สำหรับ นักร้องนะครับ
ครับ
แต่ละรุ่น นะครับที่อยาก